สวัสดีค่ะวันนี้ส่งสินค้าให้ลูกค้านะคะ เสนอสินค้าตัวแรกนะคะกาแฟท่านชายค่ะ ช่วยในเรื่องขับสารพิษนะคะขยายหลอดเลือด นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องเส้นเอ็น เส้นยึดเส้นตึงทุกชนิดนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะค่ะเพราะว่าสินค้า มันการันตีของมันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าสินค้า กินสินค้าเข้าไปรู้เลยค่ะว่ามันเป็นยังไง นะคะและอันที่สองนะคะ เป็นโกโก้นะคะลูกบอกว่าแม่อยากสูงจังซั่นจังซี่ นะคะลูกอายุ17ปีอยากสูง แล้วอีกสำคัญก็คือตัวเองอยากกินเพราะว่าช่วยในเรื่องข้อต่อ ทุกส่วนของร่างกายอายุเยอะนะคะเราต้องดูแลสุขภาพเนาะ แล้วก็โปรโมชั่นให้ กาแฟบีคอฟฟี่ให้ลูกค้า1ซองนะคะอันนี้ส่งไปจังหวัดอุบลนะคะอันนี้นะคะกาแฟท่านชายเนี่ย ส่งไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ สินค้า นะคะ มันบอกตัวมันเองเรากินแล้วเราถึงจะรู้นะคะเพราะว่ารูซี่ก็กินกาแฟท่านชายเหมือนกันกินเพราะอะไร กินเพราะร่างกายของเรามันไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไร สำคัญที่สุดก็คือมันช่วยดีท็อกลำไส้นะคะช่วยขับสารพิษ อะไรที่เรากินเข้าไปเราไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไง แต่เรากินเพราะว่าเราขับสารพิษ นะคะผักก็เป็นสารพิษเหมือนกัน อาจจะฉีดยาฆ่าแมลงนะคะแต่เราไม่รู้นะคะ แต่รูซี่ก็กินกาแฟท่านชายเขาบอกว่ากาแฟท่านชายกินเฉพาะผู้ชายไม่ใช่ค่ะผู้หญิงกินก็ได้ผู้ชายกินก็ดีนะคะ กินแล้วก็สุขภาพดีนะคะขอให้คุณลูกค้านะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เฮงๆหมานๆนะคะ เราหาเงินใช่เราหาเพื่อลูกเราแต่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพนะคะสุขภาพมีเพียงหนึ่ง นะคะสุขภาพมีเพียงหนึ่ง เราต้องดูแลสุขภาพเรา อายุเยอะเราต้องดูแลสุขภาพเรานะคะไม่มีใครดูแลสุขภาพให้เราได้นอกจากตัวเราเองนะคะ อย่างลูซี่ก็กินกาแฟบีคอฟฟี่เมื่อคืนก็กินเศษ1/3นะคะ กินแล้วก็โอ้หลับสบายตัวค่ะ ที่กินเพราะอะไรเพราะว่ามันมี สมุนไพรที่สกัดแล้วนะคะผ่านโรงงาน ที่มีมาตรฐานนะคะ มีสมุนไพรอะไรบ้างก็มีถั่งเช่าโสมใบเป็ดก๊วยเห็ดหลินจือนะคะหลักๆสำคัญนะคะถั่งเช่ากิโลละเท่าไหร่ ตอนนี้1.5 ล้าน แต่ เราไม่รู้ว่าอาจจะราคาแพงกว่านี้ใช่ไหมคะแต่เรากินเพื่อสุขภาพ ถ้าเป็นสารสกัดเรากินเลยค่ะ คำว่าสารสกัด ตามความเชื่อของรูซี่นะ มันอาจจะดี แต่มันก็ไม่ดีเท่าทุกคนนะคะ แต่รูซี่ก็กินเพราะว่ามันเป็นสารสกัดนะคะ ช่วยจะขัดสิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย สิ่งดีมันก็อยู่ในร่างกายของเรา ช่วยเผาผลาญในร่างกายของเรานะคะ ขอให้ทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆ ขอให้ลูกค้ามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ